หากเบื่อส้มตำมาลองข้าวยำบ้านพี่ดีว่า อาจจะลืมปลาร้ามาชอบแกงพุงปลาบ้านพี่ก็ได้ น้ำพริกอ่องทั้งข้าวซอยก็ร้อยใช้ได้ แต่ถ้ารักแดกตายเบาจะหายของตายร้อยที ว่าอ้ออ้ออ้อเออ
นะคะ ส่วนของคาวจะมี ยำไข่ครอบ ของหวานจะมีลูกตาลลอยแก้ว ส่วนน้ำจะจะเป็นตะโนดโซดาค่ะ
แล้วครับ อืม โคตรอร่อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีสามเมนูเด็ดจากจังหวัดสงขลามาแนะนำกันครับ เมนูแรก ยำไข่ครอบ เป็นเมนูพื้นบ้านจากภูมิปัญญาชาวประมงริมทะเลสาบสงขลา เกิดจากการนำไข่แดงที่เหลือจาก การย้อมอวน มานึ่งถนอมอาหารจนกลายเป็นไข่ครอบรสหวานเค็มอ่อนๆ เนื้อหนึบหนับ ปัจจุบันกลายเป็นของดีเมืองสงขลา และได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมนูต่อไป ลูกตาลลอยแก้ว ของหวานไทยดับร้อนสุดคลาสสิก ทำจากเนื้อลูกตาลเชื่อมหอมหวาน เติมน้ำแข็งเย็นๆ สดชื่น หวานกำลังดี ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มสุดชิค น้ำตาลโตนดโซดา ดัดแปลงจากน้ำตาลโตนดธรรมชาติของภาคใต้ เติมโซดาเพิ่มความซ่ากลมกล่อม หอมหวานกำลังดี เป็นเมนูที่ทั้งอร่อยและช่วยส่งเสริมวัตถุดิบท้องถิ่นของสงขลาอีกด้วยครับ
สวัสดีครับผมนายชนะรงค์คำพุทธครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิพัฒน์ชมภักดีครับ สวัสดีครับ ผมนายสุทธิพัฒน์สวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐวุฒิ ป่าฟัก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณิตาชูรัตน์
สวัสดีครับ ผมนายณภัสกรทองยามครับ
ไม่แสน
สาวนาครช่องงามปากหวานสุราษฎร์ธานีสาวตรังพังงากระบี่สวยดีตาคมผมยาวสาวชุมพรระนองก็น่ารักสาวภูเก็ตจะสดใสทุกใจบ่าวสาวสตูลก็ร้อยเหมือนกันลาวสาวสงขลา